สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นการสาธิตนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การที่เราจะใช้เว็บสำเร็จที่เราเรียกว่า Blogger นะครับหรือเราเรียกว่า Blogger แล้วแต่แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ เมื่อเราได้ทะเบียน Gmail มาเรียบร้อยแล้วได้อีเมลที่เป็น Gmail มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะสมัคร เข้ามาในเว็บสำเร็จของ Google ที่ชื่อว่า Blogger ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อาจารย์ลองทำให้ดูนะฮะ นิดอาจารย์ก็ เข้ามาที่ เริ่มต้นมาก็เข้ามาที่ Blogger นะครับ บางทีเขาเรียก Blogger ก็แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกกันนะ เข้ามาที่ Blogger นะครับเห็นไหมภาษาไทยก็เรียก Blogger ก็อาจารย์ก็เรียก Blogger ตามไปด้วย จากนั้นก็เข้ามาที่สร้างบล็อกให้สวยเข้าไป นะบางทีเราออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางทีออกเป็นภาษาไทยเหมือนกันไอ้บล็อกไอ้ Blogger เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะใช้สัญลักษณ์เป็นสีส้มนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรเจอสีส้มๆก็คลิกไว้ก่อนเนี่ยสร้างบล็อกของคุณเนี่ยที่เป็นสีส้มนะครับ คลิกไป นะฮะเมื่อสร้างไปแล้วเนี่ยบัญชี Gmail ของอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็น ทวียศหนึ่ง สอง ห้า หกอะไรเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ของคุณนะครับ ครับเริ่มต้นมามันก็จะให้เราสร้าง ใส่ชื่อของบล็อกนะครับบล็อกของเราว่าใช้ชื่ออะไรนะอาจารย์ก็ใช้ชื่อคำว่า อาจารย์ใช้ชื่อว่าออนไลน์ทีวีกะโหลกกะลานะครับแล้วก็ถัดไป นะฮะจากนั้นตรงนี้สำคัญครับ ตรงนี้ก็คือว่าเราต้องเอ่อเราต้องจำให้ได้นะครับ เราต้องจำให้ได้ตรงเนี้ยเอ่อจะเป็น URL นะครับ เดี๋ยวพวกเรา อาจจะยังงงๆว่า URL คืออะไรไม่ต้องสนใจนะครับ ใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เอ่อที่อยู่ของ URL มันจะเป็นตรงนี้มันฟรีหมดนะครับ ฟรีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นที่อยู่เราก็จะใช้เป็น เป็น ใช้ชื่อเดิมเราเลยแล้วกัน ภาษาอังกฤษนะครับ ออนไลน์นะ ออนไลน์แล้วก็แต่เป็นภาษาไทยมันไม่รับออนไลน์นะครับ แล้วก็ ทีวี จุดนะฮะกะโหลกกะลา นะครับ จากนั้นลองดูนี้ฮะ สมมติว่าเป็นสีแดงตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันไม่มันไม่มันใช้ไม่ได้ เหตุผลเพราะว่าเรามีจุดตรงนี้ฮะเนี่ย เราลองลบจุดออก ดูดิไปไหมโอเคเนี่ยใช้ได้ละนะฮะ ลองใช้ตรงนี้ดิเนี่ยลองใช้เอาออนไลน์ออกดิเนี่ยลองดูเนี่ย อ่ะลองดูดิ ใช้ไม่ได้เหตุผลเพราะว่าอาจารย์ได้ใช้ชื่อตรงนี้ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นออนไลน์ คุณใช้ชื่ออะไรก็ได้เอามาตั้งมาแต่ที่สำคัญคือเมื่อตั้งแล้วต้องจำให้ได้ นะครับเพราะนั้นตอนนี้คุณจะมีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของคุณก็ของคุณก็คือ w w w จุดนะครับแล้วก็ออนไลน์ทีวีกะโหลกกะลา blogspot com ตรงนี้ต้องจำนะต้องจำให้ได้นะแล้วก็ถัดไป โอเคนี่เป็นชื่อที่ใช้แสดงครับอาจารย์ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ผสมภาษาไทยเป็นออนไลน์ทีวีจุดกะโหลกกะลานะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับเราก็ได้เป็น เว็บไซต์ของเราแล้วนะครับเว็บไซต์ของเราหน้าตาแรกๆเนี่ยเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตายังเขา ยังไม่ได้ปรากฏอะไรนะครับก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ฮะชื่อเป็นออนไลน์ทีวีกะโหลกกะลาตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับจำเว็บไซต์เราให้ได้ว่าเว็บไซต์เราชื่ออะไรเว็บไซต์เราชื่ออะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ Copy เก็บไว้นะครับ Copy เก็บไว้นะ Copy ไปเก็บไว้ว่าชื่อเราอยู่ตรงนี้นะครับโอเควันนี้เอาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ